ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับ วันนี้เนี่ยจะมาเล่าเรื่องผลมังกรกับดาบคาตาคุริกันนะครับผมนะทุกคน โอเค ก็ผมว่าเนี่ย ผลมังกรกับดาบคาตาคุริเนี่ยน่าจะเข้ากันอยู่นะครับผมแต่ทุกคนก็คือเราใช้ skill C มังกรเสร็จดึงมาน่าจะได้อยู่นะ มา เอาล่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปล่าเนี่ยเราดูพวก stat เรื่องของต่างเลยดีกว่า อันนี้ก็ส่วนของ stat ก็เป็นส่วนของสายผลนะหมัดเลือดผล โอเค ส่วนของแต่งเนี่ยผมเอาเป็นหมวกนักบินนะครับผมนะทุกคนสำหรับคนที่เล่นเผ่าไซบอร์กนะ ส่วนเรื่องคนที่เล่นเผ่ามิงเนี่ยก็จะเป็นแว่นโดฟานะครับหรือไม่ก็ผ้าคลุมหนวดดำ นะหรือถ้าเกิดแบบใครไม่มีทั้งแว่นโดฟาไม่มีผ้าคลุมหนวดดำก็เป็นผ้าคลุมกระตาคนนี้ก็ได้นะมันก็บท stat สายผลเหมือนกัน โอเคไปทุกคนเราไปเริ่มล่าเลยดีกว่า ผมเห็นคนอยู่ตรงนี้นะครับก็เปิดเลย ดึงมา ผมดึงพลาดไปนิดเดียวเอง skill เผาผม cooldown เสร็จพอดี โห เล่นดาบเลยอ่ะ ไอ้นี่อ่ะเล่นโกคูเลย หรือดาบซูซุย เล่นโกคูเว้ยทุกคน เรียบร้อยตายอย่างรวดเร็ว คนหายไปไหนก็หมดอ่ะ มีคนอยู่ตรงกลางหนึ่งครับ ซึ่งมีคนเปิดด้วยเพราะผมโดน skill ขึ้น ก็คือคนนี้ เรียบร้อยครับตาย คนนี้มาดูต่อ เข้ามาเพื่อน นึกว่าคนนั้นน่าจะรอผมหนึ่งหนึ่งเสร็จนะทุกคน โอเคเจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่ ฮ่าฮ่าเขาจะดูดดักผมทุกคนแต่ดูดไม่โดน ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวโดนขึ้น ดึง เรียบร้อยตายเลย มีคนอยู่ไหนกันบ้างนะ ตรงนี้รู้สึกว่าคนที่รอผมหนึ่งจะโดนผลสั่นนะเดี๋ยวผมฆ่าสั่นก่อนนะกันทุกคน เอ้ยมืดมืดเอาอีกเหรอ เอา <laughs> เกมเลย มาเพื่อน โดนละ โอ้โหเจ็บอยู่เจ็บอยู่ หาที่สังเกตผมหาย อยู่ตรงนี้ เอาอยู่ตรงนี้ มาเพื่อนลงมาตรงนี้ โอเคครับแล้วก็ต่อไปก่อนทุกคน เพื่อนมาตรงนี้อย่าไปแถวๆตรงนั้น skill มันทะลุนี่ไม่ได้ เออ เรียบร้อย กลายเป็นศพอย่างรวดเร็ว เอาหน่อยผมจะลองท้าคนที่รอผมแล้วกันคนนี้ใช่ไหมเขียว จำไม่ผิด PVP มี คนนี้ PVP มาเพื่อน PVP ผลควัน โลเพื่อน โอเคนั่นไงว่าแล้ว มาเพื่อนมาตรงนี้ มีผลไฟอยู่ตรงนี้ไหม บายบาย โอเคใครเอานักเซฟตาย มาเพื่อน เดี๋ยวผมจะพิมพ์ go นะ go ผลสั่น เกือบตายทุกคน เลือดเหลือนิดเดียวเว้ย ต้องมาเปิดมีเองหนีกันแหละ คิดว่าจะหนีรอดนะสารนับสามไปครับ มา go เฮ้ยเปิดนักสังเกตเป็น โหเกือบโดน เฮ้ยโซวับ กูได้ยังไม่เสร็จ โดนแล้ว เคียวหมัดอิเล็กโต โอ้โหอยู่ระยะไกล ยิงตัวตอดไปก่อนทุกคน โดนแล้ว โอ้ยโดนคอมโบ โอ้โห เหลือ 4,000 กว่าเลย ดึงมาสวยครับทุกคน หาเกียสังเกต แต่ก็เจ็บอยู่ มาครับถ้าเกิดเขาแชร์เราก็จะเปิด skill เผาทุกคน skill พลาดไปนิดเดียว สวย มาเพื่อจะเกิดจะแช่มีเต็มตัวตัว skill เผามีได้เลย โดนแล้วโดนแล้ว เรียบร้อย โจรสลัดเกิดด้วยทุกคน ฮะ มีคนอยู่ตรงนู้น <laughs> คนที่เหลือหายไปไหนกันหมด โอ้คนหาย คนที่ได้ผลสั่นแต่กี้ หายไปไหน อยู่ตรงนั้นเหรอหรือใคร ลองเข้า PP ดูแล้วกัน เพราะว่าเขามีดาบไว้นี่ ดาบทุชิตะ Nope. PP เปล่า ไม่ดาบทุชิตะ เอาเปล่า โอเค <laughs> มีคนวิ่งมาเปิดผมเลย เป็นผลประตู แล้วก็เกือบตายนะ เจ็บอยู่ ผมลังท้ายคนนี้ใช้ผลด้าน PP เลย มาเพื่อนเห็นไหมเอ๊ะจะเปิดเผาแต่มีก็โจมตีอยู่ดีเว้ยใกล้ตายแล้ว โอ้ยต้นไม้บัง มานี่ซะ มานี่ ประตูผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ที่วาร์ปดีอย่างนี้แหละ นะหายอีกอะ โอ้ ตามไม่ทัน เดี๋ยวก่อนถึงผลประตู ไหนลองขึ้นไปเช็คดู เผื่อผลประตูอาจจะว่าไปที่คาเฟ่ก็ได้ เรา ไม่ใช่แต่มีแค่ผลน้ำแข็ง ลองยิงเปิดไปก่อน Come on skill C ไป ดึง ผักอย่างนั้นเหรอ มานี่ซะ โดนขัดแล้วก็โดนตัดอันนี้สังเกตด้วยตะกี้ ซี โอ้โห เจ็บอยู่ทุกคนเจ็บอยู่เกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว มานี่ เรียบร้อย โอเคตายเลย เอาล่ะทุกคนก็สำหรับการเล่นมังกรกับดาบคาตาคุริน่ะน่าจะเซตที่เล่นง่ายมากนะครับผม ทุกคนก็คือพอเราใช้ skill C เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็เล็งไปที่ตัวศัตรูนะ เราใช้หอกดึงมาอย่างเงี้ย นะผมแล้วก็ใช้ skill X ก็ต่อด้วยหมัดมังกร โอเคมีประมาณนี้นะทุกคน ตอนสุดท้ายตอนเราใช้ skill Z เสร็จเนี่ย ก็คือ ใช้ Z เสร็จผมว่า ดึงมา เสร็จปุ๊บใช้ C น่าจะง่ายกว่า นี่แบบคล้ายๆแบบเดิมทุกคน combo แต่แค่เปลี่ยนจากใช้ Z มังกรเนี่ยเป็นการดึงแล้วก็ skill C ของหมัดมังกรแทน skill C ของหมัดมังกรเนี่ยน่าจะแรงกว่ามังกร skill Z นะ
Okay.
กระโดด PP มีอีกเปล่า <laughs> เอ เด่นแบบนี้ มังกรเสร็จปุ๊บโซวาร์ป หมัดมังกรเอ็กซ์ ดึงมาแล้วต่อด้วย C โอเค เอาแล้วทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับผม นะสำหรับการลากหัวด้วยผลมังกรกับดาบคาตาโครินะครับผมนะ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะผมก็สวัสดีไปครับบ๊ายบาย